มันบ่เหลวมันเกินเนาะจับอะ
อะไรอะไร
เห็นบ่เหลวมันเกินเออ
เออ
จับ
อะไร
เด้อ
นี่
ยังใหม่ยังใหม่ไก่ก็ได้
บินที่นี่
วางของติ
ยังใหม่ก็ได้ยังใหม่ก็ได้ เออ
เลย
ให้สัตว์วะ
เอ้ยไม่เห็นสัตว์ขนาด
หาย
เราจะเป็นให้ดูนะทุกคน
ยังใหม่ก่อนได้ป่ะ
ระวังระวังหมวกปิวนะ
ฮะ
ว่าก็เอาหมวกหันเอาไว้ตรงนั้นมัน ไหลพุ่น
หมายนี่เลย
ฮอตเท่นะฮะฮอตเท่ทุกคนฮอตเท่เยอะๆฮอตเท่
หืม เห็นไหม
เอาหนอนก้อนเพียงกลางเนี่ย
ฮอตเท่ฮอตเท่
ฮะ
กลางจะยังหนอนยัง แล้วก็หนอน
เห็นปะ
พุด
เอานี่อีกมึงใช่
เอาหนอนเนี่ยเด็ด
อะไรมันนี่
เรียนในหลวง
ฮะ
ทุกคนทุกคนเลย
บนไปนี่ห้อยแอวก้อน
เอออย่าไปอีก
ไปนั่นนี่ขา หมายมาดัก
มวด
ว้าวว้าว
ว้า
เลย
ว้าว เอาเก่งง่าย ขังขัก
เห็นบ่
เอาไปสมอง
เน้นเป็นเน้นเป็น
ใช่นะมาเป็นป่ะ ดูใช่ได้ป่ะ
ฮะ
เป็นใช่ อย่าไปอีกอย่าไปอีกก่อนมาอยู่พี่อยู่พี่พี่
ฮอตเท่ จ้ะ
มาอยู่พี่ อยู่มือหมวดไงพี่ไม่อยู่ห้องพี่ก็ได้
อ๋อ
เออ
คอยจับเหรอ เห็นป่ะ
ปี
มาวันนี้ใช่เนี่ยมาออกกำลังกายก่อน
ออกกำลังกายแข่งกัน ฮอตเท่นะฮะ ฮอตเท่ฮอตเท่
เห็นป่ะเห็นเฮาอยู่ป่ะ
เห็นอยู่สองคนฮอตเท่อ่าฮอตเท่ ฮอตเท่อู้ฮอตเท่นะฮะ
ทำเลย
เดี๋ยวเรามานำนำก่อนนะฮะ
เปลี่ยนเด้อ ไปเด้อ
ทุกคน
เห็นป่ะ
เห็นเห็น
เลยเลย ฮอตเท่ ว้าว ฮอตเท่
เห็นป่ะ
ทำทำทำไมทำไมทำไม
นี่
บินมาติบินมา
นี่
Suwe, ese foro corre. Da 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 fa da se.
สมัยมันต้องแนวนี้
พอละบีบตัวแดงมาเนี่ยบีบตัวกลางตัวแดง